สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็ยายก็มีเมนูง่ายๆ แต่ว่าเฮ็ดยากพะนะ แซ่บๆ แต่ว่าซั่วสิได้กินพี่น้อง เฮาไปอยากนึ่งกินนึ่งปลาว่าซั่น ยายก็เลยไปซื้อปลามาแต่ตลาดพี่น้อง ว่าสิไปตกอยู่นาก็คือสิบ่คือ เอามาล้างซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลานิลมาสองตัว ล้างหลายๆ น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ล้างจนห้าหกน้ำพุ้นล่ะ ยายก็เอาเทิงบักนาว เอาเทิงเกลือค่ะ ล้างออกให้มันเซาคาวพุ้นล่ะ แล้วก็เฮาก็มาปรุงรสหมักไว้เนาะค่ะพี่น้อง หมักข้ามคืนพุ้นเด้ มันจั่งแซ่บว่านั่นพี่น้อง บัดนี้ยายเอาเครื่องปรุงหมักเรียบร้อย ยายก็เอาใส่ถุงพี่น้อง ใส่ถุงแล้วก็สิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ไว้ให้ขวมคืนยามมื้อเช้าก็จั่งค่อยสิมานึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ยายก็สิเอาเข้าตู้เย็นล่ะจ้า พอตะตื่นยามมื้อเช้ามา ไปคิดว่าจะเอาไปเอาข่าอ่อนมานึ่งใส่กันนะ เพราะมันบ่ได้เป็น เพราะมันบ่คาวเนาะค่ะ ดับกลิ่นคาว ลูกก็ไปยามกุ้งอยู่นามาพี่น้อง ว่าสิได้กินป่นกุ้งพะนะ นี่ก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ได้น้อยๆ ส่ำนี้ล่ะ สิได้แจ่ว ย้อนบ่กุ้งก็ได้ มันบ่เข้าค่ะพี่น้อง บัดนี้ยายก็เลยมาล้างผักมาหยังจัดการเลยค่ะพี่น้อง จัดการแล้วก็เอามานึ่งเลยค่ะ เตรียมผักไว้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็เอาผักอีตู่ฮองลงก่อนข้างหม้อจนว่ามันฮ้อนพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาปลาลงเนาะค่ะ ปลาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็สิตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นโทรมาบอกว่ามื้อนี้สิเป็นเวรเลี้ยงพระเพลว่าซั่น ยายก็เลยเฮ็ดเป็นปลาเป็นชิ้นเป็นชิ้นน้อยๆ พอได้ใส่พาข้าวพระเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าพระเพิ่นบ่อยู่หมดซุองค์ดอก เพิ่นอยู่สององค์ว่าซั่น ก็เลยนึ่งหมดเลยค่ะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิแบ่งไว้จักโตว่าซั่น ก็เลยต้องนึ่งหมด เพราะว่าสิเพลแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็นึ่งกินง่ายนำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดลูกเต้ามาโฮมกันพี่น้อง ก็เลยได้เฮ็ดกับข้าวกินจ้า ธรรมดาก็บ่ได้เฮ็ดดอกกับข้าวกับน้ำก็ได้ คาลูกคาหลาน หลานกินหยังยายก็กินอันนั้นค่ะ มื้อนี้ก็จะอยากกินเมนูแซ่บๆ จักมื้อหนึ่งก็ซั่วสิได้กินเนาะค่ะ ต้องขวมคืนเด้อพี่น้อง จั่งค่อยได้กิน ยายนึ่งก็สิเอาใส่หลายผักเนาะค่ะพี่น้อง อยากกินผักเนาะ เฮาก็เป็นคนมักผักอยู่แล้ว ก็ใส่บักงงเงี้ยว บักป้องแป้งล่ะพี่น้อง แล้วก็บักบวบอ่อนก็เก็บมาแต่นา กะหล่ำปีก็ซื้อมาล่ะพี่น้อง ผักอีตู่ก็เอามาแต่นา มาเต็มหม้อเต็มซึ้งเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปิดฝาไว้ซะก่อนค่ะพี่น้อง ปิดฝานึ่ง จนผักมันเปื่อยไปแน่พุ้นล่ะ เฮาก็จั่งเอาผักอีตู่มาโปกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ มันเป็นแนวสุกง่ายเนาะ ผักอีตู่เนาะค่ะพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สิเอามาแบ่งเนาะค่ะ แบ่งที่เป็นชิ้นใส่ถาดหนึ่งไว้ถ้าไปเพลเนาะพี่น้อง ก็เป็นโตนี่ยายก็สิกินกับลูกกับเต้าเนาะค่ะ ก็บัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดแจ่วกันเลยค่ะพี่น้อง แจ่วกับบักพริกก็เก็บมาแต่นาพุ้นล่ะจ้าพี่น้อง มาคั่วใส่กันกับหอมกับกระเทียม แล้วเฮาก็สิมาตำแจ่วเลยค่ะ ใส่บักเขือเทศหลายๆ เนาะ เพราะมันเป็นบักพริกน้อยเนาะค่ะ ย้านมันเผ็ด ก็มาตำแจ่วกันเลยค่ะพี่น้อง ตำแล้วก็สิแบ่งไปวัดพร้อมคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง แบ่งใส่กล่องไว้ถ้าไปเพลคือเก่าล่ะจ้า แล้วก็สิมากินกับลูกกับเต้า ลูกเต้าก็มาฮอด มาบ้านมาซองก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งก็มาเทื่อหนึ่ง บางเทื่อก็มาแต่ลูกสาว มื้อนี้ลูกชายก็มา ก็เลยเป็นโฮมกัน ก็เลยเป็นครบพร้อมหน้าเฮียงตา ยายก็สิเอาน้ำปลาแดกใส่จักหน่อยเนาะค่ะ เอาหอมผักชีใส่คนใส่กัน โอ้ เป็นตาแซ่บคัก บาดนี้มาหาพาข้าวลงเลยพี่น้อง ลูกก็สิมีเมนูอันหนึ่งก็พอได้ซดน้ำเนาะค่ะ ต้มตีนไก่พะนะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันค่ะ พร้อมหน้าเฮียงตากันกินอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ หลานน้อยก็แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอโตกินข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ